สอนใส่ mod Melon Playground ครับ โอเค ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหม หรือว่ามันชื่อว่าเกมมนุษย์แตงโมนะครับ ใส่ mod แบบพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมบอกทำให้ดูครับ ผมจะสอนทำนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเรามันเข้าเกมก่อน ผมใส่ mod เยอะเกินไปครับ เนี่ยไอ้พวก mod พวกนี้อะไรแบบเนี้ย สามารถไปโหลดในช่องผมเลยก็ได้นะ เอ้า มันคือเป็นยสีนะใช่ไหม นั้นช่องผมก็จะมีรายการประมาณทำอนิเมะเกี่ยวกับวันพีซแล้วก็เล่น Blox Fruits และก็แจก mod Melon Playground นะครับ นั้นเราไปดูวิธีการเอิ่ม เรียกไงดีใส่ mod นะครับ เดี๋ยวกดออกก่อน สองแอปพลิเคชันนี้เราเพื่อนเนี่ยเกมมนุษย์แตงโมแล้วก็แอปเก็บไฟล์นะครับ อย่างแรกกดเข้าไปที่แอปเก็บไฟล์เลยครับ รอ พอขึ้นหน้านี้ให้เลื่อนมาทางนี้ครับ แต่ถ้าขึ้นหน้านี้ให้กดกากบาทครับ กดกากบาทครับ กดยกเลิกครับ แล้วก็เลื่อนมาทางนี้ กดเข้าไปที่ดาวน์โหลดครับ กดเข้าไป mod ที่เราโหลดมาจากช่องผมครับ กดคัดลอกครับ แล้วก็กดแบบนี้ แล้วกดคัดลอกอย่างนี้ แล้วกดลูกตรงนี้สองที แล้วกดเข้าไปที่ Android แล้วกดเข้าไปที่อะไรสักอย่าง แล้วเลื่อนไปหาเกมมนุษย์แตงโมแล้วกดเข้าไป แล้วกดที่ไฟล์ กดที่ mod กดวาง แต่พอดีผมใส่ไปแล้วนะครับ ผมเลยใส่อีกทีไม่ได้ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว แล้วหลังจากนั้น ให้เราเข้าเกมครับ อ่า หลังจากเข้าเกมแล้วใช่ไหม ก็รอแป๊บหนึ่งครับ รอ เนี่ยรอให้ไอ้ตรงนี้โหลดเสร็จก่อนเนี่ยไอ้ตรงนี้ พอโหลดเสร็จแล้วเราถึงจะเล่นได้ครับ คือมันจะมีทุกอันที่เราโหลดไว้นะครับ โอเค